อ่ะทุกคนคะก็จะบอกว่านะใครสนใจชานพเก้านะคะอยากให้มีติดบ้านอยากให้ลองเอาไว้ให้ลูกกินไม่ต้องถามว่าเป็นโรคอะไรแล้วค่อยกินไม่ต้องถามว่าเอ่อโรคนี้กินได้ไหมโรคนั้นกินได้ไหมทุกคนคะสมุนไพรอะค่ะที่มันเป็นสมุนไพรบ้านๆที่มันเป็นสมุนไพรแค่ดูแลเลือดดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองมันเป็นแค่สมุนไพรที่แบบทำให้สมดุลร่างกายเราอะเป็นปกติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะธาตุเบาบางคนอาจจะธาตุหนักบางคนกินแล้วท้องเสียในช่วงแรกๆบางคนกินแล้วไม่ถ่ายในช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะเพราะร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนกันร่างกายคุณกับร่างกายครูไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องออกมารูปแบบเดียวกันไหมไม่ใช่ค่ะบางคนกินแล้วถ่ายท้องดีมากเลยวันละสามรอบบางคนกินแล้วท้องอืดมาสามวันแต่คุณจะไม่อึดอัดแต่ถึงแม้จะถ่ายท้องคุณจะไม่รู้สึกเพลียเลย เขาจะไปทำให้ร่างกายของคุณมันเกิดสมดุลก่อนทำความรู้จักอะค่ะหลังจากนั้นทุกคนกินเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่านอนหลับสบายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะแล้วที่เห็นได้ชัดสุดนะคะที่ครูเห็นได้ชัดสุดนะสำหรับตัวครูเองเนาะครูเคยเป็นไมเกรนทุกคนเวลาเป็นไมเกรนน่ะมันจะปวดหัวแล้วมันจะอาเจียน คนเป็นไมเกรนนะทุกคนมันเหมือนนรกอยู่ในตัวเราอะค่ะมันทรมาน นะคะเวลาเป็นไมเกรนน่ะมันจะปวดมากทุกคนพาราเอาไม่อยู่ซาร่าพารายาแก้ปวดเอาไม่อยู่ต้องกินยาไมเกรนโดยเฉพาะแล้วเวลามันปวดมากๆนะมันปวดลงไหล่ทุกคนมันปวดแล้วมันปวดแบบ นะคนเป็นไมเกรนจะรู้ดีทรมานอ่ะ คนเชื่อไหมเดี๋ยวนี้ครูไม่รู้จักคำว่าปวดหัวเลยทุกคน ครูไม่รู้จักคำว่าปวดหัวเลยครูไม่รู้จักคำว่าโอ้ปวดหัวปวดหัวเนี่ยไม่รู้จักเลยมันก็มีบ้างตอนแดดร้อนๆที่มันก็แบบเอ้ยเราดูโทรศัพท์เยอะใช้สายตาเยอะมันก็ส่งผลต่ออันเนี้ยเป็นปกตินะทำไมหมอมาขาย ทำไมหมอปุ้มมาขายทำไมพยาบาลพี่เพนพยาบาลป้าปุ๊พยาบาลอีกเป็นสิบมาขายทำไมหมอโอมาขายทำไมคนที่เขามีความรู้ด้านสมุนไพรเขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อะ ทุกคนที่เขาแบบ อยู่ใน พูดไม่ได้ ทุกคนค่ะ ถ้า นะ มันไม่ดีมันเป็นอันตรายอย.ไม่ออกให้เราหรอกค่ะอันดับแรกก่อนเลยนะอันดับแรกก่อนเลยสอง ฮาลาลไม่เอาตัวเองมาการันตีให้คุณรู้ไหมฮาลาลเนี่ยเนียบเฮียบเฮียบเฮียบมากกว่าจะได้ฮาลาลอีฉันตรวจหนึ่งปี ทุกคนไม่ใช่สมุนไพรใดก็ได้ฮาลาลนะคะสมุนไพรได้ฮาลาลยากที่สุด อีฉันก็ไม่รู้ว่าอีฉันจะเคาะกระดิ่งเบอร์ไหนอะค่ะทุกคนคะคุณจะไปตรวจอะไรร้อยแปดพันเก้าอีฉันไม่รู้อีฉันรู้มาแค่ว่า การได้ฮาลาลแล้วเป็นตัวสมุนไพรยากสุดค่ะ แล้วชาฉันดียังไงก็มันเป็นสมุนไพรเนี่ยมันมีเชือกเห็นไหมเห็นไหมเชือกกับเนี่ยทำมาจากเยื่อใบหม่อนดูนะชงสองรอบใส่น้ำร้อนได้สองรอบนู่นนี่ใครรักสุขภาพก็กินไปนะดีกว่าไปป่วยแล้วค่อยกินกินตอนนี้เพื่อดูแลหรือบางคนป่วยแล้วกินเพื่อไม่ให้หนึ่งไม่ได้จะได้ไม่ต้องตายไวสองจะได้ไม่ต้องทรมานจะได้ดูแลเฮ้ยบางคนฟลุกฟลุกไปฟลุกฟลุกมากินไปกินมาเอ้าหายอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ แก้วที่สองนะใบเตยหอมมาก ฟินมากแก้วที่สองนะคะหลายคนจะชอบแก้วแรกเพราะมันจี๊ดจ๊าดฟีดเฟี้ยวอะไรเงี้ยแต่แก้วที่สองนะมันจะได้กลิ่นแบบใบเตยหอมมากทุกคนแล้วคุณเป็นคนชอบกินน้ำใบเตยนะคะ แล้วทุกคน กลืนดังๆนะกลืนดังแล้วได้ใจอร่อยนะคะ